อา เข้าเรื่องเลยนะคะ
ค่ะ
อา ทริปอเมริกาหวานฉ่ำมากค่ะ
ดีค่ะ สนุกมากเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ?
อันนี้ไปกันกี่วันคะ
ไปกี่วันโบ
ไปทั้งหมด สิบสาม วันค่ะ สิบสองสิบสาม วันค่ะ
เกือบครึ่งเดือนเลย
ใช่ไหม มันอ่าใช่
เออ ใช่
อืม
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ใช่ใช่เกือบแล้วเกือบแล้ว
เรียก เรียก
แต่มันมันเสียเวลาตรงการบินก็หนึ่งวันสองวันแล้วค่ะ
ค่ะ มองตรงๆ เรียกว่าเป็นทริปเติมความหวาน
ครับ
<laughs> เห
<chuckles>
ครับ ยังไงคะ?
มือนเติมก็ได้นะ <laughs>
มันเออ
ฮะอะไรนะ
เติม
มันยังไงครับ ยังไงมันหวาน?
เติมความหวาน
มันดีแต่ว่าอเมริการ้อนมาก
เออ
เท่าเมืองไทยเลย ก็เลยแบบเสื้อผ้าที่เตรียมไปซื้อใหม่หมดเลย
อา อื
เออ
ม
มันร้อนแบบเท่าเมืองไทยก็เลยว่าเออเอ๊ะ
ไม่หนาวเลย
เที่ยวเมืองไทยก็ได้มั้งอะไรเงี้ยเออ
เออ
อืม
ได้ดีค่ะ
พี่เล็กก็ take care เรา
เขาพาไปกิน ไป
พาไปกิน พาไปเดิน พาไปเที่ยว พาไปเอาจริงๆทริปเนี้ยมันเป็นทริปที่พี่ๆสองคนเขาขอแต่งงานกันด้วย
อ๋อ
เราก็เลยแบบอ่ะไปเพื่อแบบไปแสดงความยินดีเขาไปเซอร์ไพรส์เขาอะไรเงี้ย
อืมไม่ใช่ไปดูก่อนล่วงหน้า
อืม
ไม่แหม
อา หลายคนบอกว่ารูปเลิฟดูหวานตลอด
เออ
ดูแน่น ทริปนี้
ดูหวานดูแน่นเหรอแม่ก็แน่นอาจจะเสื้อผ้าแน่นเพราะว่าเตรียมไป คิดมาแล้วว่าแบบสีมงคลมงคลอะไรยังไงก็คิดไปแล้ว
เออ เออ อา
หวานไหมมันก็ อาจจะไม่ได้หวานขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนเสิร์ฟเสิร์ฟรูปให้แฟนๆได้เห็นกันมากขึ้นค่ะ
อืม แต่ทริปนี้แบบว่ามี นอกจากราบรื่นแล้วมีแบบทะลึงทะเลาะ อะไรอย่างงี้ไหม? <chuckles>
ไม่มีทะเลาะทะเลอะอะไรอะไม่มีหรอก
ไม่มีเนาะ เออ
เออ
ไม่มีนะ
เออไม่มีหรอก
ใคร ใครตามใจใครมากกว่ากันครับทริปนี้
เออ เออ
หนูว่ามันเป็นทริปที่ต้องช่วยๆกันอะหนูว่า
<clears throat>
อืม
อืม
แบบอ่ะคนนี้งอแงก็อ่ะเอาใจหน่อย คนนี้งอแงอ่ะเอาใจหน่อยสรุปงอแงทุกคนเลย
อืม
เออ
เพราะว่าเหมือนค่ารถค่าอะไรมันแพงด้วยค่ะ
อ
ก็เดินกันเหืนื่อยอะไรเงี้ย
ม
เออเออใครเป็นผู้นำเที่ยวใครเป็นผู้นำกิน
อืม เออ
ถ้านำเที่ยวนำกินพี่อเล็กเลยค่ะ
อา
เออ
อันนี้คือที่สุดแล้วค่ะแบบหาร้านเก่งมาก
เออ
Google Maps ก็เก่งมาก
เออ
เออ
อืมยอมยอม
อืม
แสดงว่าเขาเป็นผู้นำที่ดีได้ในการเที่ยว
ค่ะ
เออเออเออ
น้ำหนัก น้ำ น้ำ น้ำหนักขึ้นไหมคะรอบนี้?
ไม่ขึ้นค่ะ เพราะว่าเดินเยอะมาก
เออ
เดินแบบเดินกลับโรงแรมไปร้านอาหารไปร้านอาหารกลับโรงแรม ไปตรงนี้แล้วก็กลับโอ้โห
อืม
เออ
เยอะมาก เดินขึ้นเขาด้วยอะไรด้วยแบบครบทุกอย่างเลย
โอ้โฮ
เออเป็นยังไงมั่ง
เออ
อยู่มาเกือบครึ่งเดือนแบบมันได้
เออ
รู้ซึ้งอะไรยังไงกัน
จะจะรู้จักเวลากินข้าวมากกว่าค่ะ เพราะว่ามันก็เวลาสุดท้ายแล้วค่าที่พักก็แยกกันเนาะอืมมันก็เลยแบบ รู้จักตอนกินเหมือนเดิมอ่ะอืมมันก็ <laughs> ก็กินเยอะดีค่ะ
เออ
กินเก่งมาก
เออ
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 ได้เห็นมุมอะไรแตกต่างไปไหมเพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอดเนาะ
มันก็อืมถ้าเห็นจริงๆก็คือเขาเป็นคน take care ดูแลคนเก่งดูแลคนดีมาก
อา
แล้วก็เป็นคนวางแผน
อืม
plan อะไรเรียบร้อยแล้ว
อืม
อืม
อืมแล้วก็เป็นคนขี้น้อยใจนิดหน่อย
ขี้น้อยใจนิดหน่อย
อ่า
เรื่องอะไรที่ ที่ขี้น้อยใจ?
ก็ถ้าสมมุติว่าร้านนั้นปิดเขาก็จะแบบนอยแล้วอุตส่าห์วาง plan มาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้พาไปกิน อย่างงี้
ใช
มันมันเห่ มือนได้เรียนรู้กันมากขึ้นไหมครับเพราะว่าไปต่างที่ด้วยอะไรเงี้ยมันอาจจะมีแบบ
อืม
อืม
ขัดใจกันบ้างอะไรเงี้ย
ก็น่าจะประมาณนั้นค่ะหนูว่ามันก็เป็นทริปที่เราได้แบบทำความรู้จักกับพี่ๆมากขึ้นด้วยไม่ใช่
อืม
อืม
แค่พี่อเล็กซ์เองก็หลายๆคน ก็ทำความรู้จักกันมากขึ้นด้วยค่ะกลุ่มเพื่อนพี่เขา
อา มันทำให้เราประทับใจเขามากขึ้นไหม?
โอ้โฮ ประทับใจทั้งกลุ่มเลยค่ะ น่ารักมากพี่
เออ
ๆทุกคนน่ารักมาก
อืม
แล้วก็
เกิดนะ โอเค
เรียกง่ายว่าเอ่อ
วันเกิดนาง อืม
เหมือนแบบ เหมือนคนศีลเสมอกันโคจรมาเจอกัน
เออตายแล้ว
<chuckles> มันดีใช่ไหม อันนี้ดีใช่ไหม?
สงสารฝรั่งเหมือนกันค่ะ
<chuckles> เพราะว่า
เออ
สงสารชาวต่างชาติที่ต้องมาปวดหัวกับคนไทยแบบเรา
อ๋อ
เออ
ค่ะ
อา มีไปมีแต่ไปฉลองวันเกิดด้วย
อา
วันเกิดด้วยค่ะโชคดี
อา
ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะได้ไปเลี้ยงวันเกิดที่แบบต่างประเทศ
อา
อืม เขามีเซอร์ไพรส์อะไรเราไหมคะ?
ก็มีให้ของขวัญค่ะ มีให้ของขวัญ แต่ก็ไม่ ไม่เชิงเซอร์ไพรส์ เหมือนแบบไม่ยุ่งกัน
เออ
มีเซอร์ไพรส์นิดหน่อย
เออ เออ เซอร์ไพรส์ยังไงอะ?
หลายคนโฟกัสว่าเป็นนาฬิกาใช่หรือเปล่า
เป็นนาฬิกาแต่ไม่ใช่เรือนที่หัวใจวงกลมไว้ อันนั้นน่ะมันเป็นจังหวะหัวใจวงได้
นาฬิกาเหรอ?
ก็เลยวงตรงนั้น แต่ทุกคนก็คือโยงกันไปแล้วว่าเป็น อันนี้เราซื้อเอง อันนั้นเราซื้อเอง
อ๋อ นั้นเราซื้อเอง
อุ๊ย
แต่ว่าที่ของของ
เออ
ของขวัญที่พี่เล็กให้ ก็คือเป็นนาฬิกาเหมือนกัน
นาฬิกาค่ะนาฬิกา
อ๋อ
น่าร
อัา
ก
อา
เป็นเรื่องที่อยากได้อยู่แล้วหรือเปล่าโบ
อะฮะ
คะ
อันนี้คือเราอยากได้อยู่แล้วหรือเปล่า
เคย เคยรู้สึกว่าอยากได้ แต่พอได้ปั๊บก็ อุ๊ย ไม่คิดว่าจะแบบมีคนให้ อะไรอย่างเงี้ย
อ
อืม
ประทับใจเพิ่มมากขึ้น
ืม
ประทับใจ เออ
เรารู้เราเราถามว่าทำไมให้นาฬิกา
คือเขาเป็นคนเล่นนาฬิกาอยู่แล้ว
ปี
แล้วก็
ปีนี้
เอ่อ ตัวนาฬิกาเนี่ยมูลค่ามันสามารถเพิ่มขึ้นได้เรื่อย
ปี อา
ๆ อยู่แล้ว
ๆ
เขาก็เลยรู้สึกว่า เออ มันก็เป็นเหมือนแบบสินทรัพย์ให้เราไปเลย
อืม
เลยกลายเป็น moment ที่ประทับใจไปเลย
ใช่ ประทับใจมาก แล้วก็เป็นอะไรที่เราแบบรู้สึกเราอยากจดจำด้วย มัน มันน่ารักอะ
อ
พี่อืเล็กก็โดนแซวยับเลยเนาะ
ม เออ
ค่ะ
ได้เข้าไปอ่านไหมเอ่ย
แซวว่าอะไรบ้างนะแม่
เยอะมากเลยคอมเมนต์เยอะมาก
<chuckles>
แม่มันเยอะมากอะ
ไม่ได้
ก็
รักบ้างนู่นนี่อะไรนี้
เออ เอ อ
เออ
ครับ
เพราะเขาเออ
เออจริง ๆ เราคิดว่าคู่เราคลั่งรักไหมคะ?
อืม
เออ
คลั่งรัก ยัง
ข้างเราไป
ไม่รู้ ก็น่ารัก
เออ
เป็นคู่ที่น่ารัก
ก็เห็นมีรูปวางไว้แบบว่า หลังกรอบโทรศัพท์รูปคู่
ครับ
อันนั้นคือติดไว้ตลอด
เออ
ใช่ มันน่ารักดี มันแบบไม่ต้องไปซื้อเคสใหม่ เรามีเคสเป็นแบบ special ของเราเอง
แล้วเพื่อนเราว่าเราคลั่งรักไหม
อืม
โอ้โฮ ทุกคน
แซวทุกคน
<laughs>
อย่างเงี้ยเหรอแซวยับอา
แซวทุกคนแซวทุกคน
อา
เพื่อนเขาล่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่เล็ก
เพื่อนพี่เล็กก็แซวเหมือนกันสายแซวเหมือนกัน
อันนั้นจะสายแซวหนักมาก
แต่ก็
มีเผื่อแผ่ไหม
อืม
อะไรนะคะ
พี่ๆเขามีเผื่อแผ่มาถึงเราไหมเรื่องแซว
เออ
ก็แซว ก็แซวมาถึงเผื่อแผ่เราเนี่ยแหละค่ะ แบบเออ
เออ ๆ
เจอกันก็จะแซวแบบ โอ๊ย
โว้ย
เหม็นว่ะ เหม็นว่ะ อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เหม็นความรัก อย่างเงี้ยเหรอ?
ได้เคยไป
เออ
เจอแก๊งเขาแล้วใช่ไหม
เจอแล้วค่ะ เจอ เจอบ่อยอยู่ค่ะ
อา
เป็นไงบ้างคะแก๊งนี้แต่ละคน
หนูว่าเขาก็ปกตินะ ไม่ ไม่ค่อยแกล้ง ไม่มีอะไร เขาก็น่ารักปกติ คนดีที่ไหนคะ
อาๆๆแล้วเป็นคนเป็น
ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะคนดีที่ไหน
เป็นคนดีไหม เป็นคนดีไหมแก๊งเนี้ย
คนดี
เออ
เป็นคนดีจริง ๆ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะรวมตัวกันแล้วเนี่ย
อา อา
พัง แน่นอน
<laughs> ลุงเหรอ
ค่ะ มีอีกไหมแม่
มีอะไรไหม
ยิงมาอีก ยิงมาอีก
อา
มา แม่โอ เคแม่ก็น่ารักค่ะเขาก็แบบ
ดูลูกมีความสุข
ดูดูกันไปดูกันไปใช่ถ้าแม่มีความสุขลูกก็ happy
แต่เหมือนก็อยู่ในสายตาแม่ตลอด
ใช่ค่ะ
อา
มันก็แต่แต่จริงๆก็กับใครก็อยู่ในสายตาแม่ตลอดอยู่แล้ว
อา แต่สำหรับคนนี้แม่มีคอมเมนต์เป็นพิเศษไหม?แม่
ไม่ค่อยนะคะ
อา
แม่ไม่ค่อยคอมเมนต์อะไรกับใครเลยอะแม่ก็แบบเออมีความสุขก็อาโอเคลูก
<laughs> อา
อย่าร้องไห้แล้วกัน
อ
เออื
แต่ละ
ม เราเคย เออ แสดงว่าแม่ยังไม่เคยเห็นน้ำตา
โอ้โฮทุกรอบ
<laughs> หมายถึงกับพี่เล็กสิกับพี่เล็กสิ
ไม่รอบนี้รอบนี้รอบนี้
อ๋อกับพี่ยังยังค่ะยัง
กับพี่เล็ก โอเค
อืม
คือแม่ก็ยังยั้งไว้ก่อนใช่ไหมว่า
เออ
ใช่แม่ก็อะดูๆไปเพราะเราก็มีบทเรียนมาแล้ว
เออ อา
แม่ไม่เรียกแฟนแล้วเนาะ
อา
ไม่รู้
เออ
ไม่รู้
เออ
ถามหนูอีกแล้วอะไปถามผู้ชายนู่นปะโถ
ถามอะไรวะ
ให้ถามว่าอะไรดีคะ
เออ ให้ถามว่า
เออคุณอเล็กธีรเดชครับสรุปแล้วเป็นอะไรกับโบว์เมลดาคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ถามถามอีก
เออแล้วของเราเราเรียกแฟนไหมคะ
เออ
ไม่รู้ไม่อยากทำให้ใครอึดอัด
เออ
อ่ะ
จริง ๆ มัน มัน มันก็ใช้อันนั้นได้แล้วแหละ
ไม่รู้
เออ
อืม
เหรออืมไปเออ
เออแต่ถ้าคนอยากเรียกก็ได้
เออ
ก็แล้วแต่
อา
เออ แล้วแล้วเราเรียกว่าอะไรคะ
อา ๆ
พี่เล็ก
พี่เล็ก จริงเหรอ?
อืม
เสียงสอง
เออ
ตอนนี้ไม่ส่องแล้วเนี่ย
จริงๆจริงเราพร้อมเรียกแฟนไหมอ่ะ
<laughs> เออ
เรียกก็ได้เรียกก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเออ
อ่ะไหนลองซ้อมเรียกสิคะ
แฟน
เออ อย่างเงี้ย
หรือว่าเรียกพี่เล็กแล้วน่ารักกว่า
อ๋อ เรียกพี่เล็กก็ได้ค่ะจะได้แบบชิน
หรือเรา
จะได้
อา
เรียกว่า
จะได้จำได้ว่าอ๋อนี่พี่เล็ก
เออ
เรียกว่า
เออ ไม่ ๆ พี่เล็กก็เท่ากับแฟนไง พี่เล็กเท่ากับแฟน
อ๋ออาไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วไม่ไม่ออกจากปากหนูหรอก
<laughs>
เรียกชื่อไม่แบบ
เออ
เออ
ใช่ไหม
เออ
อ๋อที่รัก
เออ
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 โอเคนะ
โอเค
โอเคไหม โอเคก็
ขอบคุณโมค่ะ
ขอบคุณนะ
โอ้ย
ให้ตลอด
เลยเด้อ